ครับก็วันนี้นะครับทางสภ.คีรีมาศนะครับชมรมพระเครื่องอำเภอคีรีมาศรวมทั้งท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับท่านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน สมาชิกสภาเทศบาลตำบลทุ่งหลวงนะครับท่านรองน้อยท่านผู้ช่วยเทพนะครับแล้วก็รวมถึง พี่น้องอสม.ทุกท่านนะครับวันนี้เรา มีน้ำจิตน้ำใจนะครับมาสร้างสะพานบุญด้วยกันนะครับในเรื่องของการ งบประมาณในเรื่องของการซ่อมแซมบ้านให้กับลุงยศน้อยคำนะครับซึ่งเราได้เกริ่นไว้ หลายสัปดาห์แล้วนะครับวันนี้ก็ถือว่า ทุกท่านนะครับได้ดำเนินการสำเร็จลุล่วงแล้วก็วันนี้เราได้มอบนะครับวัสดุนะครับในการซ่อมแซมบ้านรวมถึง อาจจะมีงบประมาณบางส่วนที่ต้องให้ลุงน้อยได้นะครับลุงยศนะครับไม่ใช่ลุงน้อยลุงยศนะครับ
ยศ <laughs>
ได้ ใช้ในการดำเนินชีวิตต่อไปนะครับทางสถานีตำรวจภูธรคีรีมาศชมรมพระเครื่องอำเภอคีรีมาศแล้วก็ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องนะครับวันนี้เรามีน้ำจิตน้ำใจแล้วก็อิ่มเอมใจปลื้มใจนะครับที่ได้ทำบุญร่วมกันนะครับขอบคุณมากครับ
ในนามตัวแทนหมู่13แล้วก็ ขอขอบคุณแทนลุงยศน้อยคำเลยครับบ้านแกทรุดโทรมมากครับตอนนี้มันทรุดโทรมมากแล้วก็มีน้ำท่วมแล้วก็ตอนนี้ ใกล้หน้าฝน ใกล้พายุมาแล้วฝนก็สาดเข้าไปโครงการในชมรมพระเครื่องคีรีมาศและสทปู่ก็มีโครงการจะช่วยเหลือคนไปเรื่อยๆครับช่วยเหลือทุกที่ครับไม่เลือกว่าจะเป็นหมู่ไหนตำบลไหนครับถ้าที่ไหนแย่ก็แจ้งมาก็ขอบคุณมากเลยครับเพราะสทเขาทำมาหลายปีแล้วครับเขาไม่ใช่เพิ่งทำมาเมื่อเพิ่งเป็นสทนะครับเขาทำมาตั้งแต่9 ปีแล้ว
9 ปีครับ
9 ปีนานมาแล้วนะครับเคย เขาทำด้วยใจนะครับก็ต้องขอบคุณมากเลยที่สามารถรวบรวมพวกเราให้ไปอยู่กลุ่มเดียวกันเป็นชมรมพระเครื่องแล้วก็
ยังจะไปอีกไง ยังไม่เสร็จนะ
ทำควบคู่กับหน่วยราชการแล้วขอบคุณผู้กองที่คอยมาช่วยเหลือตลอดนะครับหมอเอกหมอเอแล้วก็ พวกเพื่อนๆอสมแล้วก็ เพื่อนผู้ใหญ่กำนันทุกบ้านทุกคนนะครับขอเป็นตัวแทนขอบคุณของ หมู่บ้านหนองหมีขอบคุณสทด้วยครับ
ครับสวัสดีครับผมนายภูริวัฒน์พิทองนะครับสมาชิกสภาเทศบาลตำบลทุ่งหลวงเขต1นะครับวันนี้มาในนามตัวแทนชมรมพระเครื่องอำเภอคีรีมาศนะครับอย่างที่ท่านผู้ช่วยวิโรจน์บอกนะครับเราขับเคลื่อนกันมาแล้ว9 ปีนะครับวันนี้เราได้มีโอกาสมาช่วย บ้านคุณลุงยศน้อยคำนะหมู่13นะครับโดยรวมแล้วนะทุกปีก็จะโดนน้ำท่วมแต่วันนี้นะครับเราจะมามอบ อุปกรณ์สร้างบ้าน อุปกรณ์ซ่อมแซมบ้านนะครับ มอบข้างฝาและเงินส่วนหนึ่งที่เราได้จากชมรมนะครับ 11,000 บาทนะครับ ก็เอาไว้ให้คุณลุงต่อสู้ชีวิตนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวนะครับ ของคุณลุงยศคุณลุงยศน้อยคำนะครับ ผมแล้วก็ขอบคุณนะครับชมรมพระเครื่องทุกคนนะครับที่เดินทางด้วยกันมานะครับ 9 ปีแล้วเราก็จะเดินทางต่อไปนะครับ ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยววันนี้มีทางนะครับ ผู้นำทางเทศบาลตโนดมาร่วมด้วยนะครับ แล้วก็ทางสทคีรีมาศสททุ่งหลวงนะครับมา หนึ่งท่านนะครับ ท่านรองประธานสภา เอาพูดอะไรนะเอาหน่อยเอาหน่อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพูดเลยครับ
เอาหวาน
ขอบคุณครับทุกคนเลยนะครับ
ขอบคุณทุกๆคนที่มาร่วมงานกันนะจ๊ะ ช่วยกัน
ที่มาช่วย
โอเคครับ
อันนี้นะครับที่วันนี้เนี่ยทางชมรมพระเครื่องอำเภอคีรีมาศเนาะทั้ง ส่วนราชการนะครับสภ.คีรีมาศแล้วก็ท่านสมาชิกสภาเทศบาลตำบลทุ่งหลวงนะครับ รวมถึง ท่าน รองประธานสภาตำบลตโนดนะครับ แล้วก็ท่านผู้ใหญ่ผู้ช่วยสารวัตรแพทย์นะครับที่มาร่วมกันเนาะ วันนี้ได้เอาวัสดุอุปกรณ์มาเนี่ยนะครับ อันเนี้ย นะครับพี่นะหาคานที่มันมั่นคงแข็งแรงหน่อยเนาะแล้วก็ ไออุปกรณ์ตรงนี้มันน่าจะเพียงพอเฉพาะด้านเดียวอ่ะเราผู้ช่วยโรจน์เนาะใช่ไหมเพราะว่าเราซื้อมาแค่เรามองแค่ว่าด้านนี้มันเป็นด้านที่ รับลมเนาะรับพายุที่จะเกิดขึ้นแล้วก็ฝนมาสาดนะครับส่วนจำนวนเงินที่เหลือเนี่ยถ้าลุงจะซื้อเพิ่มหมายว่าอยากจะทำให้เต็มบ้านเลยซื้อเพิ่มก็ฝากทีมงานนะครับ ก็เอาเงินส่วนนั้นไปซื้อวัสดุมาเนาะมันจะได้ มั่นคงแข็งแรงทั้งหลังคาเลยเนาะทั้งเรือนทั้งเรือนทั้งหลังเลยนะครับเพราะผมเห็นแล้วเนี่ยอย่างท่านสทปูเนี่ยท่านผู้ช่วยโรจน์นะครับท่านผู้ช่วยเทพเนี่ยที่เรามาดูเนี่ยนะครับ แค่ลมพัดมาเนี่ยนะครับฝนตกเนี่ยลุงยศก็อยู่ไม่ได้ละจริงไหมใช่มันอยู่ไม่ได้แล้ว ถ้าฝากสมมุติว่าสังกะสีอันไหนอ่ะสมมติว่า ถ้าเราเปลี่ยนเป็นไอ้นี่อันนี้หมดเนาะสังกะสีมันก็ไม่จำเป็นละแต่เอาสังกะสีไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นใช่ไหมครับที่เราจะอาจจะเป็นห้องครัวห้องน้ำทำเพิงที่จะต้องหลบแดดหลบฝนก็เอาไปใช้ได้นะครับ ตรงนี้ไม่มีอะไรรับลมเลยไม่มีแรงปะทะเลยอันนี้มาอย่างเดียว เคยเกิดเหตุไปแล้วนะสทปูเนาะที่หลังคามันไปหมดเลยใช่ไหมครับตอนที่ลมแรงๆอันนี้เหมือนกันเดี๋ยวเนี่ยเดือนเมษาเนี่ยลมพายุลมเขาเรียกอะไรลมเดือนเมษาลมแรงเนี่ยมันจะมาแล้วนะ ผมบอกมันจะมาแล้ว
พายุฤดูร้อน
ฤดูร้อนเนี่ยจะมาแล้ว
มากก็ไม่ค่อยฝน
ครับ
ลม
ฉะนั้นก็ขอให้ ทีมงานเร่งดำเนินการเนาะให้มันแล้วเสร็จก่อนที่ ลมฤดูร้อนมันจะมาถึงนะครับผมเป็นห่วงตรงนี้
รอให้
ก็เป็นญาติพ้องกันมา
ครับครับเนาะก็ขอฝากด้วย
แล้วก็พาทำอะไร
ขอฝากด้วยนะครับเนาะ
ผู้กองวินน่ะเขาเป็นห่วงก็ประสานงานก็ทอปูตลอดแหละเป็นห่วงหลายๆฝ่ายและทีมงานชมรมพระเครื่องทุกท่านที่ร่วมเอาพระมาร่วมประมูล
อย่างนี้หัวใจกับโตหรือหัวใจ
ครับ
สภาพอย่างผู้กองว่านี่นะ เมื่อก่อน บ้านของพ่อแม่ผมก็สภาพนี้เรารู้สภาพจิตใจ โครงการของสทปูแล้วก็ผู้กองก็ดีและทีมงานชมรมพระเครื่องผู้ช่วยวโรจน์ในทีมงานของชมรมพระเครื่องหลายๆท่านเนี่ย เพ่งเห็นและเห็นภาพแล้วว่าสมควรที่จะซ่อมแซมเนาะ ตอนนี้ก็สทปูได้มามอบแล้วเนาะ
คือท่านผู้กำกับเขาได้มอบหมายให้ ทางตำรวจเนี่ยไปเขาเรียกอะไรไปสำรวจดูความเดือดร้อนของพี่น้อง
จะไม่มีแล้ว จะได้
เพราะว่าหมอเองผมก็ยังว่าไม่ค่อย
ประชาชนอยู่แล้วนะครับว่า ตรงไหนที่เราจะสามารถช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้
นั่งได้เนาะ
ให้ทำนะให้ทำทันทีนะครับ โดยการประสานหลาย ๆ หน่วยงานนี่แหละนะครับ เรามาร่วมกันลำพังเราทำแค่หน่วยเดียวมันไม่สามารถทำได้หรอกเราต้องหลาย
ไม่ได้
ๆ ฝ่ายหลาย ๆ คน
ผมก็
นะครับ ต้องขอบคุณทาง
ช่วยหลวงพ่อทำวัด
ครับ
ต้องขอบคุณทางชมรมพระเครื่องคีรีมาศนะครับ ที่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในเรื่องของการระดมทุนนะครับ
ครับ
ขอบคุณ นะครับที่
โอเคครับโอเคครับ
พักเครื่องด้วย
ทุกคน
เนาะขอให้อยู่เย็นเป็นสุขนะ
สุขภาพแข็งแรง
บ้านหลังนี้
สุขภาพแข็งแรงนะ
อยู่เย็นเป็นสุข
ปีจะปีใหม่แล้วสุขภาพแข็งแรง
โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีกับทีมงานชมรมพระเครื่องนะครับ และอำเภอคีรีมาศของเรานะครับวันนี้ในนามตัวแทนนะครับกับผมนายอภิชัยมนเนียมนะครับ มาร่วมงานกับผู้กองวินและผู้ช่วยวิโรจน์และสทปูนะครับ9 ปีแล้วนะครับที่เรา ได้มีกิจกรรมดีๆ และก็ขอกราบขอบพระคุณทีมงาน ชมรมพระเครื่องที่ มอบพระ เครื่องมาประมูล และเป็นบุญเป็นกุศล ในครั้งนี้ ตอนนี้เจ้าภาพได้รับแล้วนะครับบุญอันใดที่ ชมรมพระเครื่อง ได้ทำในวันนี้ทุกคนทุกท่าน ได้บุญได้กุศลร่วมกันแล้ว และพวกกับผมและทีมงานชมรมพระเครื่องทุกคนทุกท่าน จะทำต่อ และจะทำตลอดไป นะครับสิ่งดีๆให้กับชุมชน และสังคม ก็ขอสวัสดีครับ
เริ่มไหม อีกกี่ครั้งก็ยังไม่สาย ถ้าชีวิตคนเรา วันนี้ยังไม่ตายก็ต้องสู้ไป ชะตา กำหนดเองไม่รอใครใคร รู้ต้องมีสักวัน ไม่หันหลังกลับไป ง่ายง่าย เมื่อวันนี้ยังมีความหวังต้องทุ่มเทพลังที่มี สู้รอยที่ต้องมีสักคน กัดฟันทนให้ได้รางวัล บทชีวิตแม่มันฉันหนักหนา ฟ้ายังมีเมตตา ยังเหลือไว้ให้แค่ลมหายใจ กับความหวัง เท ยังไม่หยุดหวัง เพื่อคนเท อยู่ข้างหลังจะเอาชีวิตเป็นเดิมพันเหนื่อยเพียงใดวันนี้ยังมีความหวัง